เราต้องไปคุยกับแม่ค้าคนแรกนะคะ ที่ตอนนี้เตรียม standby แผงของเราแล้วนะคะ แม่มาแล้ว
ค่ะ
อันนี้คือยิ่งกว่าแม่แม่ค้าดียังไงก็จะไม่รู้
ขอเรียกแม่หน่อยได้ไหมขอเรียกแม่หน่อยได้ไหม
เรียกแม่มาเรียกแม่มาขายเปิดแผงค่ะ <laughs> โอเคนันแพะ <laughs>
<laughs> แม่
แม่มาแล้วนะคะ
แม่มาแล้ว สวัสดีค่ะ
แหมมาทั้งทีอยู่ดีๆมานิ่งๆไม่ได้หรอกค่ะต้องแบบหายบุ๊บแล้วกลับมาใหม่
เออ พี่ลูกเกดเนาะ
เอา ปรากฏตัวให้โลกจำนะคะ
แม่มาจริงๆค่ะ
แม่ฟูเทิร์นมานะคะ สวัสดีพี่เกดนะคะ
สวัสดีพี่ลูกเกดด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้พี่เกดอยู่ไหนคะ ถามถ่ายก่อนอยู่กรุงเทพหรือภูเก็ตคะตอนนี้
อยู่ออฟฟิศ MetineeSecret ค่ะ
อ๋ออยู่ออฟฟิศ MetineeSecret
ใช่
เป็นซูเปอร์แบรนด์ที่เราได้ยินชื่อกันมานานนมมากแล้วแบบว่า
อุ๊ยขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากก็ช่วงนี้ก็ ปกติจะประชุมกันอาทิตย์ละครั้งใช่ไหมคะเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ค่ะ
ก็ เดือนละครั้งค่ะ
<laughs> ความเบาบางอะเนาะแบบว่าทิ้งระยะห่างกันหน่อย <chuckles>
เขาบอกว่ามันต้องsocial
แล้ววันนี้
distancing ใช่ไหมคะก็เลย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ไม่เจอกันเลย
<laughs>
แต่ถึงแม้ไม่เจอใครดูหน้าพี่ลูกเกดค่ะฉ่ำมากนะคะ
ใช
ฉ่ำมากนะ
่
ค่ะ
คะสวยงามมากนะคะ
ก็ เน้นขายของค่ะ
วันนี้พี่เกดมาวันนี้ตั้ง
แต่งเองนะคะแต่งเอง
แต่งเองได้เลย
ด้วยอะไรคะ แต่งด้วยอะไรคะวันนี้ หน้าพี่ลูกเกด
ก็แต่งด้วยผลิตภัณฑ์ของ Metinee's Secret ค่ะก็คือมี The Eyes
ดีอาย
ขายของเลย
อันนี้เห็นบ่อย
และ The Face
อุ้ยอะไรอ่ะอัน
The Face
Powder ค่ะ
The Face Powder
นี้ยังไม่เคยเห็นเลย
ไม่ต้องทิ้งช่วง The Face Powder ค่ะ
<laughs>
อันนี้ได้คุยกับ
เพราะเดี๋ยวคนคิดว่ามาทำรายการจ้ะ
อันนี้ได้คุยกับคุณเต้หรือยังคะเรื่องชื่อของผลิตภัณฑ์
เอส
ทำไมต้องคุยอ่ะไม่เกี่ยว
<laughs>
ไม่ได้เอามาจากไหนเลยใช่ไหมคะไม่ได้
อันนี้ของ Headmaster ค่ะไม่ใช่ของ Mentor ค่ะ
เออ
<laughs>
The Face Powder
อ่ะ ไหนพี่เกดขายเลยค่ะอันไหนทั้ง
เชิญพี่เกดขายผลิตภัณฑ์ของตัวเองค่ะ
อย่าง
เราจะคอยฟัง
ค่ะ
เชิญเลยค่ะตอนนี้คือ
อ๋อเหรอเอาไม่มาคอยเหรอเข้าเลยขายเลย
อ่ะพี่เกด
เข้าเลยค่ะ
นี้
เดี๋ยวเราจะถามไงว่าแบบขายอะไรยังไงอย่างงี้พี่เกดลองขายก่อน
อ่ะโอเคค่ะ
เอาให้ พี่เกดขายยังไงให้โลกจำด้วยนะคะ
ก็
ขายให้โลกจำ
ขายให้โลกจำเลยเหรอ
<laughs>
ก็คือขอบอกว่าของแม่เกดดีมากเพราะถ้าไม่ดีนะก็จะไม่เอาชื่อมาแปะอยู่บน
ค่ะขายให้โลกจำ
Product อันนี้คือสิ่ง
อ่
อืม
แรกเลยแล้ว
า
ค่ะ
วิธีการขายนะคะหลายๆครั้งเวลาคนดูเกดไลฟ์ เวลาไลฟ์แต่งหน้าหรืออะไรเงี้ยก็จะใส่บิกินี่
โอ้โห
นะคะแล้วก็ พอทาแป้งเสร็จแล้วก็กระโดดลงน้ำ
ค่ะ
<laughs>
นะคะ
เพราะว่า
อันนี้คือวิธีที่แบบว่าจดจำเลยแล้วยังไงรู้ไหมคะมีอยู่วันหนึ่ง
อ่า ค่ะ
ก็กำลังไลฟ์อยู่ ขายแป้ง
ค่ะ
ชุดว่ายน้ำเลื่อนลงค่ะ ไม่รู้ค่ะ
คืนกำไรให้ลูกค้าเนาะคืนกำไรเนาะ
ค่ะคือขายนมด้วยค่ะ
อาจจะเป็นช่องทางใน
<laughs>
แม่เกดขายนมด้วยค่ะ
การเพิ่ม ผลิตภัณฑ์ใหม่นะคะพี่ลูกเกดเพิ่มผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมา
อยู่ดีๆนะคะ อยู่ดีๆ คนดูหายไปหมดเลย
<laughs>
ก็บอกว่า เอ้าแม่เกดทำไมนมไปอยู่ที่เอว
<laughs>
เน่
ให้พี่เกดบอกถึงผลิตภัณฑ์ค่ะ
ขอบอกเลย
โอ้ยมีเตรียมอุปกรณ์มาด้วย
เดี๋ยวก่อน มีค่ะ อ้าวมี
นี่ตัวจริง
สิ่งแรกเลยนะคะ จุดเด่นของแป้ง The Face ของ MetineeSecret นะคะ
ค่ะ
ก็คือว่าสิ่งแรกเลยมีอยู่ 3 จุด 3 ประเด็นนะคะ
ค่ะ
เรื่องแรกนะคะ อันแรกก็คือปกติแล้วเนี่ยเวลาผู้หญิงแต่งหน้าเขาต้องการที่ปกปิด
ค่ะ
อา
สิ่งที่เขาไม่อยากให้ชาวบ้านเห็น
ความชั่วร้ายของหน้าเราอะเนาะ
จุดอ่อน ความแย่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยนะคะ
ค่ะ
จุดดำนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกเลยก็คือในแป้งนี้เนี่ยมีค่า
ค่ะ
mineral ซึ่งมีค่า mineral หน้าที่ของเขาก็คือว่าเติมเข้าไปเขาจะเข้าไปเติมริ้วรอยของเราให้มันฟู
อ๋อ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะดูว่า
อ๋อตามร่องเราเนาะ
yes มันจะเติมเข้ามาแล้วมันก็จะเลยดูเนียน หน้าเราก็จะดูเด็กค่ะ
ดูเต็มดูเต็มใช่ไหมคะดูอิ่ม
ดูเต็มค่ะนะคะ
ค่ะ
อืม
จุดที่สองนะคะ พอหน้าเราดูจัดเต็มแล้วเต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
แน่นอนช่วงนี้เราก็จะต้องเปล่งปลั่งเพราะว่าเราอยู่ในช่วงของquarantine ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็จะไลฟ์เราก็จะโพสต์รูปนู่นนี่
ใช่ค่ะ
TikTok กันไปมา เราก็จะต้องให้หน้าเราเนี่ยมีความ
ค่ะ
bright
ค่ะ
เป็นประกาย
อา
แป้งนี้นะคะ ในนี้ก็จะมี diamond เกล็ด diamond powder ค่ะ
ใส่เพชรด้วยเหรอคะคุณแม่
ไม่ ใส่เพชร
ใส่เพชรด้วยค่ะ
ใส่เกล็ดเพชรอะ
นะคะ ใส่เพชรด้วยค่ะ
ไม่
อันนี้ก็จะทำให้หน้าเราดูผ่องเห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาหน้าเราเนี่ยโดนแสงแล้วเนี่ย หน้าเราก็จะมีความวาว
อันนี้คือเป็นการที่บอกว่าหน้าเปล่งประกายอย่างแท้ทรูถูกไหมคะ
อ๋อ
ถูกต้อง
ก็คือใส่เพชรลงไปเลยจ้ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือ
เออ
ตำเพชร
ตำค่ะ
ทำเองเหรอคะแม่ทำเองเหรอคะ
มีโรงงานอยู่หลังบ้านค่ะตำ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 ทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ
<laughs>
ไม่ได้ตำแบบนึงนะคะตำเพชร
<laughs>
<laughs>
แล้วอันที่สามนะคะก็คือ
ข้อ3อะ
เราอยู่เมืองไทย
ค่ะ
เราอยู่เมืองไทยนะคะ เราก็ไม่ได้อยู่ในแอร์อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นแน่นอนเราต้องการแป้งที่ควบคุมมัน
อาจริง อืม
กันน้ำ
อืม ค่ะ
ว้าย
นี่
น้ำหกใส่กูเลยวะ
นี่
<laughs>
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเอาน้ำเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาน้ำราดหัว
ถ้าคุณผู้ชมเห็นจะเห็นว่า
โลกจำแล้วค่ะแม่โลกจำแล้วค่ะตอนนี้
นี่
ลงไปในน้ำปุ๊บมันไม่
ก็คือใส่ลงไปในน้ำ
ค่ะเห็น
ออกมาเลยอะค่ะ
กันน้ำ
อุ๊ยแปลว่าถ้ามันอยู่บนหน้าเราอะเราก็ถึงกระโดดลงน้ำได้ใช่ไหมคะพี่เกดถูกไหม
มันไม่เหนียว
แน่นอนค่ะ
โอ้โฮ
เออ
เฮ้ยกดผิด
นั้นบอกได้เลยนะคะว่า
ทำไม
แป้งของแม่เกดนะคะดีจริงๆค่ะ เดี๋ยวนะ
เออ โอ้โฮ จริง ๆถ้าช่วงนี้
นี่ค่ะเห็นไหมคะน้ำติดเลยเห็นไหมคะ
จริง ๆ ถ้าช่วงนี้สงกรานต์นะ
ค่ะ
การเนาะ
นี่ก็คือส่วนแป้งราคาเต็มคือ590
พี่เกด
บาท
ค่ะ
ค่ะ
มี3สีนะคะมีเบอร์01สำหรับคนที่ผิวขาว
ค่ะ อา
นะคะ
<clears throat>
02สำหรับคนที่ ผิวสีเบจหรือว่า2สี
ค่ะ
ค่ะ
นะคะส่วน03ก็จะเป็นคนที่สีผิวน้ำผึ้งเหมือนแม่เกดเนี่ยค่ะดูสิเปียกไปหมดเลยเนี่ย
อ๋อแล้วถ้าผิว
งั้นหนู ต้องใช้01เนาะขาวสุด
ผิวไหม้อะคะผิวไหม้แบบ
ขาวไหมคะตอนนี้ดูหมองๆนะคะ ปุกกี้ดูหมองๆเพราะปุกกี้ยังไม่ได้ใช้แป้งของแม่เกด
ที่ แม่เกดครับ ปุ๊กกี้ต้องใช้เบอร์ 5 ค่ะ ผิวไหม้ระดับ 3 ที่แบบไฟคลอก
ทำเพิ่มอีกเบอร์ได้ไหมคะแม่ <chuckles>
ไม่แต่จะบอกว่าเมื่อกี้ที่มันกันน้ำอะ ถ้าช่วงนี้เป็นสงกรานต์แล้วเราไม่ได้โควิดนะ คือเติ้ลว่าแบบลูกสาวทั้งหลายแต่งหน้าแล้ว
ก็คือลงหน้า
ลงตั้งแต่หัวจดเท้าเลยค่ะ
ใช่ไหมคะ
ลงตัวด้วยเหรอคะคือลงตัวได้ เนียนทั้งตัว
ลงตัวได้จริงๆแล้วเนี่ยทำเพื่อให้ลงหน้าค่ะ
อา
นะคะแป้งลง
<laughs>
หน้านะคะแต่ถ้าจะลงตัวก็ได้ค่ะก็ต้องซื้อหลาย
ตอนนี้
เยอะๆหน่อยเออ
อัน
ได้ข่าวว่าตอนนี้พี่เกดมีโพรโมชันหรือเปล่าคะตอนนี้หรือยังไง?
ค่ะ ส่วน
โพรโมชันมีไหมคะคุณแม่
ใช่ค่ะ นะคะตัวที่สองมีอยู่สอง
โอเคค่ะ
มีสองผลิตภัณฑ์นะคะอันนี้ก็คือ DI เป็น
ค่ะ
Eye Shadow สำเร็จรูปนี่ตัวอย่าง
เออ อันนี้เก๋มากพี่เกด
นะคะก็คือ
อันเนี้ยเคยเห็นแบบพี่เกดรีวิวแล้ว
อันนี้ ใช่วันนี้เนี่ยเกดทาสีฟลามิงโก
ง่ายมาก อุ๊ยสวยอะ
Flamingo นะคะ
สีสวยมาก
ดูการแบบ
สี
เปลือกตา
นี่คือตัวอย่างคือในกล่องนี้นะคะก็จะมีอยู่5คู่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วสีนี้ชื่อว่าสี cinnamon
Cinnamon นะคะ
Cinnamon
cinnamon มันจะมีอยู่3สีแล้วเกดจะเลือกเฉดสีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ก็จะมีสีเทาสีชมพูเขาเรียกอะไร
ค่ะ
pink gold อะค่ะสี copper
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สีเบจนะคะวิธีการก็คือแปะไปบนตานะคะแปะลงไป
อุ๊ยง่ายเลยอะ
แล้วก็กด ปึ๊บ
แล้วก็ป้ายมัน
เนี่ย
อ๋อ
นางก็เหมือนแบบคัดตามาให้แล้วเลยอะ
เป็นไงล่ะ ขนลุกมาล่ะ
ขนลุกจ้ะแม่
ขนลุกขนลุกแล้ว ขนลุกแล้ว ก็คือไม่ต้องไป
ไม่ลูกง่ายมากเลยแล้วเสร็จแล้วก็เกลี่ยเกลี่ย
สำหรับคน
ฮะ
เกลี่ยให้
แต่งไม่เป็นน่ะ
ตามสไตล์ที่เราต้องการ
สำหรับคนแต่งไม่เป็นก็คือง่ายเลย ก็คือแบบปาดปรื๊ดจบ
คนที่แต่งไม่เป็นคนที่มีเวลาน้อยคนที่แบบว่าสมมุติว่า วันนี้ประชุมแต่งหน้าแบบ อ่อนแล้วคืนนี้จะไป
ปาร์ตี้ต่อ
บ้านเพื่อนหรือถ้าอยู่ในช่วงนี้ก็คือกลับไปถ่ายวิดีโอที่บ้าน
ไปปาร์ตี้ต่อ ไป TikTok
แต่งเต้น
นะคะ
ต่อ
TikTok
แต่งได้เลยนี่
ถ่าย TikTok เนาะเออ
โดยที่ไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์
นี่
TikTok ซึ่งอันนี้คือพี่เกดเลือกสีมาให้เราด้วยว่ามันแบบอยู่ด้วยกันแล้วมันสวยงาม
เกดเลือกมาให้แล้วทั้งหมดมีอยู่ทั้งหมด7เฉด
อ่
7 เฉด
คุณพระคุณเจ้า
า
สีนะคะแล้วก็1คู่เนี่ยใช้ได้
7 เฉด
3-5 ครั้ง
อ๋อ
ค่ะอ๋อ
3-5 ครั้งค่ะ
เพราะว่านางป้ายครั้งหนึ่งนางไม่ได้หมดเลยใช่ไหมพี่เกดมันยังมีเหลือ
ใช่
ก็ยัง
ไว้ให้อยู่
เนี่ย
เหลืออยู่
เมื่อกี้เกดแต้มสีนี้เกดป้ายสีนี้ตรงเนี้ยก็ยังมีอยู่ก็ยังใช้ได้อีก1 กล่องมี5คู่นะคะ1กล่องแบบนี้ราคาเต็ม390
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บาทค่ะ
ค่ะ
โอ้ราคาดี
มีคนถามว่าแล้วราคาไม่เต็มเท่าไหร่คะแม่เกด <chuckles>
ก็สำหรับตอนนี้นะคะวันนี้นะคะขอบอกเลยว่าถ้าคุณสั่งนะคะ แป้ง1ตลับ แล้ว DI 1กล่องนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะราคาคือ980 บาท
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ2ชิ้นนี้แต่แม่เกดจะเพิ่มแถมค่ะ เป็นแป้งอีก1ค่ะไว้แม่ลูกหล่น
เฮ้ย ได้แป้งสองเลย
นี่ค่ะ
แป้ง
ได้แป้ง
ก็คือ
สอง
สองเลย
สรุปว่าแป้ง2แล้วก็
ค่ะ
DI 1 980 บาทแล้วแค่นั้นยังไม่พอถ้ายังไม่
ค่ะ
ยังไม่พอ
ขนลุกตอนนี้ขนลุก
ไม่พอแม่ไม่พอ
เยี่ยวลาดปิดออกมาเลยค่ะ ค่าส่งฟรี
เออส่งฟร
ส่งฟรี
ส่ง
ทั่วประเทศใช่
ี
ฟรีค่ะ
ไหมคะพี่เกด
ติ๊งติ๊งติ๊งเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วรวมกันทั้งหมดเนี่ยราคาเต็มจะ
ส่งฟรี
1,620 บาทแต่วันนี้เวลานี้
ค่ะ
980 บาทค่ะ
980 บาทส่งฟรีทั่วประเทศด้วยใช่ไหมคะพี่เกด
ส่งฟรีเลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ add
ค่ะถ้า
ได้แป้งสอง
ไลน์
อยู่แถวราชพฤกษ์เดี๋ยวจะขับรถไปส่งให้เองถึงบ้านเลยค่ะ
เลยอะ
นี่
<chuckles>
<laughs>
รับกันแล้ว
ใครอยู่แถวราชพฤกษ์ตอนนี้ add ไลน์นะคะ
ค่ะเข้าไปที่ Line @metinee ค่ะ
@metinee นะ
@ แล้วก็ metinee metinee ค่ะ
ค่ะ นี่ใครอยากสวยแบบพี่เกดนะไปสั่งเลยนะแล้วได้แป้งสองเลยนะจ๊ะคุ้มมากจริงส่งฟรี
ค่ะ เขาบอกว่าช่วง
ค่ะ
ด้วย
กักตัวเนี่ยอย่าปล่อยตัวคือบางทีคนกักตัวแล้วแบบไม่ทำอะไรทั้งสิ้นแล้วชีวิตมันห่อเหี่ยวมากถูกไหมคะ
พี่ขอบอกเลยนะว่าถ้าคุณอยู่บ้านในช่วงนี้เนี่ยถ้าคุณล็อกดาวน์กันอยู่นะคะแล้วอยู่บ้านแล้ววันๆตื่นเช้ามาอาบน้ำแล้วก็
ใช่
ค่ะ
กลับมาใส่ชุดนอนนะคะ คุณจะเป็นบ้า
<laughs>
แล้วคุณก็จะขี้เกียจ แล้วคุณก็จะอ้วนเป็นหมู
ใช่
แล้วเวลาคุณจะมองตัวเองในกระจก คุณก็จะรู้สึก down แล้วรู้สึก fail แล้วเวลาวันๆคุณไม่ทำอะไรใช่ไหมคุณก็ดูแต่
ใช่ใช่
TikTok แล้วคุณก็ดูแต่ Facebook คุณก็ดูแต่ Instagram แล้วคุณก็จะเห็นว่า อุ้ยคนนู้นคนนี้แบบว่าทำไมเขาสนุกสนานอย่างงู้นอย่างนี้happy
ค่ะ
แต่งหน้าดูดี แล้วพออยู่หันมามองตัวเองทำไมหน้ากู มาก
พี่เกด <laughs>
ก็เพราะว่า
เซนเซอร์ตัวเองเนาะเมื่อกี้เออ
ใช
ก็เพราะว่า
่
ก็เพราะว่า you ปล่อยให้ตัวเองโทรมไม่ใส่ใจไม่ได้
ไม่ได้แต่ง
you ต้องใส่ใจ
อืม
ใช่จริง
ค่ะจะได้สวย
จะร้องไห้เลยอะเหมือนพี่เกดพูดถึงฉันเลยอะที่ทั้งหมดเมื่อกี้
อยาก
ทำไม
หนูเป็นอย่างนั้นเลยอะค่ะ หนูเพิ่งแต่งหน้าวันนี้แหละค่ะพี่เกด
คือเวลามีกิจกรรมค่อยแต่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อา ค่ะนี่
สามีก็เลยบอกว่าเออแต่งหน้าบ้างเถอะ
ไม่ได้ ต้องแต่งตลอด
คุณพนภัสนะคะมีคอมเมนต์ทางบ้านบอกว่าคุ้มจริงปังจริงแม่ก็คือแม่นะคะ
ค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
นี่
แล้วตอนนั้นพี่เกดคิดจะลงสังเวียน
ผู้ชายใช้ได้นะคะผู้ชายก็ใช้ได้
โอ้ใช่ๆเดี๋ยวนี้แต่งหน้าเป็นเรื่องปกติมากผู้ชายก็ใช้ได้
ผู้ชายใช้ได้
ค่ะ
พี่เกดจะลงสังเวียน TikTok บ้างไหมคะคิดจะลงสังเวียน TikTok บ้างไหมคะ
ค่ะ ตอนแรกๆนะอาทิตย์แรกที่ quarantine นะก็สนุกสนาน ถ่ายอัดไปประมาณ3วิดีโอหลังจากนั้นหยุดเหอะเลิกเหอะแล้วเบื่อเหนื่อยมันต้องคิดมากนะ
<laughs> มันเหนื่อยเนาะมันเหนื่อยมันเหนื่อย
มันต้องคิดมากอ่ะมันต้องแบบว่าต้องวางแผนเดี๋ยวก็ลุกนู้นลุกนี้เหนื่อย
พอ
นี่ค่ะ
ไลฟ์ขายของแค่นี้แหละ
ก่อนเนาะ ขายของดีกว่าแม่
ราชินี TikTok อยู่ด้านหน้าพี่เกดนี้อ่ะโอเควันนี้ขอบคุณนะคะคนแรกของเรานะคะมาเปิดแผงเรียบร้อยแล้ว
อย่าลืมนะคะเข้ามาที่ไลน์นะคะและ @Metine ค่ะ METINE ขอย้ำ
ย้ำอีกทีค่ะ
โปรโมชั่นอีกทีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แป้งสอง
นี่ค่ะ แป้ง2 ตลับ
สอง
2
DI 1
หนึ่งส่งฟรี
580 บาทส่งฟรีทั่วประเทศ
ทั่วประเทศราชพฤกษ์พี่เกดขับไปส่งเองนะคะแค
ค่ะ
ปไว้นะคะอันนี้
แบงค์ส่งแบงค์พันมามีทอนนะคะเผื่อจะไปขึ้นรถเมล์
โอเควันนี้ขอบคุณพี่เกดนะคะแม่คนแรกนะ
ไปอุดหนุนกันได้ขอบคุณพี่เกดนะคะ
นี่ฝากบอกรัศมีแขด้วยว่า
คะ
ว่าอะไรคะ
ไงดี บอกว่าวันก่อนไปท็อปส์ไปเราไปซื้อกับข้าว
ค่ะ
เห็นอีบ๊วยรัศมีแขเต็ม shelf เลยไม่เห็นมีใครซื้อเลย
<laughs> เฮ้ยมีบัฟกันน่ะแม่ค้าบัฟกัน
เรียกให้ออกฟังเรียกให้ออกฟัง
ขอโทษด้วยนะคะ ปิดตาข้างเดียวค่ะ